สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านและ FC ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผม อีกเช่นเคยนะครับ ลุงจ่ามหารถไฟ วันนี้เรามาดูขบวน ที่ 10 นะครับ รถด่วนพิเศษนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้นำคลิปใหม่ๆ มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับ เปิดไฟมาแล้วครับกำลังออกจากเชียงใหม่นะฮะขบวนที่ 10วันนี้รู้สึกว่าจะ มีหัวรถจักรพาหุ ด้วยนะครับ วันนี้ใช้2หัวรถจักรนะครับ เป็นฮันสตอมนะครับ เครื่องแคทนะครับ เร่งเครื่องมาแล้วครับ นะครับ เป็นอีกหัวหนึ่งเป็น GEA นะครับ4133นะครับ กับ4524นะครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับกับขบวนที่ 10 นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ